ไปเฮ็ดมื้อนั้น
โอ้ย
อืม
รู้มึงดูมึงขนคิ้งกู
ต้นเดียวกันนี่ครับ
เออ
ลูก
อืม
อยู่ข้างในฮะ
นี่
อืม
อันนี้ก็ต้นเดียวเป็นสองขา
ค่ะคุณพ่อคะสวัสดีเป็นทางการค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรพารวยเด้อพ่อเด้อค่ะ
ครับครับสวัสดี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 ครับผม ครับผม นะ
ค่ะ เป็นยังไงก็ค่ะพ่อโอ้
ครับ
อืม
อันนี้ก็เมเมียตรง
เขาต้องเข้าไปเบิ่งข้างใน
อืม
ครับ
พุ่นล่ะจังสิเห็นต้นมัน
ถ้าเขาไปเบิ่งข้างในได้เนาะพ่อเนาะ
ผมไปผมจะพาไปกันเลยครับ
ค่ะ
ได้ภาพให้พอภาพไปเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเอาเม็ดมา
ขอเราดีดี
บ่
อืม
แต่ผมบ่ได้ดอกมีแต่ลูกสาวบอก
บ่
ลูกสาวได้สู้งวดนี่แหละค่อยมาถามมาเฮ็ดคลิปน้องเพิ่นนี่น้องเพิ่นจับองค์
ลูกสาว อันคน บ่โอ้ โอ้โอ้
เศรษฐีทุกงวดนี่น่ะ
อืมอืม ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิได้มาตามน้องคนสวยเพิ่นเนาะค่ะน้องน้องน้องจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ค่ะอันถือมาจักเดือนแล้วบ่ค่ะเลข
อันจับได้ทุกงวดจ้ะห้าเดือนแล้วสิบงวดแล้วแต่ว่าหนูไม่ได้ซื้อเองให้
โอ้ โอ้ ค่ะ โอ
จ้ะ
ซื้อบ่ได้
ให้แต่เพิ่นซื้อ
้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาตามต่อเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคลิปนี้สิให้คุณพ่อพาไปเบิ่งต้นไม้ก่อน
ต้นไม้ก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพ่อกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะไปค่ะคุณพ่อเฮา
ค่ะตามคุณพ่อไปต่อไปก่อนพารวยไปรถข้างนี้
ค่ะ
ผมเข้า
พามา
ฝ้าวหลายสิลงไปหาดใหญ่ตัดเหล็กไหลพุ่นนี่นี่นะแต่ว่าผัดลืมขากล้อง
ห้องน้ำแล้ว
เรื่อยเรื่อยครับไปเลย
ค่ะไปกันเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเอ่อถามผมอยู่นี่นะผมเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะโอเค ค่ะเฮาก็มาตามคุณพ่อเพิ่นไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะนี่แอดได้เดินทางมา ว่างปูอือลือเด้อขออนุญาตบัตรคำเด้อพ่อเด้อ
ต้นต้นไม้นะคะ ระวังปูเออนะคะเนาะ
ถ้ายามน้ำท่วมบ่นี่พ่อ
บ่ครับบ่ท่วมครับ
บ่ท่วมเนาะค่ะเนาะ
ครับ ช่วงฟากฟากนี้มันมันมันจะไม่ท่วม แต่มันจะไหลออก
โอ้ไหลออก
อ๋อค่ะ
อืม คนลุก ค่ะคุณพ่อคนคนลุกเด้อค่ะเด้อ
ผมมาวันนั้นกับคนลุกตลอด
อืม
ต้นไม้เขียวนะครับมันกว้าง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะอันนี้แอดฮอตตะยางเขามาเทื่อแรกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขออนุญาตเจ้าปู่เจ้ายาเด้อ ถ่ายทำรายการลงไปนี่ก็ให้พี่น้องเฮาได้เห็นได้ชมบารมีของ วัง ปู่อือลือค่ะ
ที่เขาไม่แล้วแต่จะพอดีไปไปใช้นะคะ อยู่รอ ต้นไม้ที่สูงขึ้นไป
ถ้าเดินมากกับการเราจะแยกออกมันก็ บ่ได้นะครับมันสิ ย่านมันหลง
อืม โอ้
อ๋อค่ะ
ต้องเดินน้ำกันเล่นบ่ค่ะ
ต้องเดินน้ำกันเนาะไม่สิหลง
ถ้าถามบ่รู้จักกะ อย่าย่างมาผู้เดียวเด้อพี่น้อง ต้องให้ คุณพ่อเพิ่นอยู่สถานที่ แห่งนี้พาย่างเขามาเนาะค่ะ สถานที่อยู่ดอนปู่อือลือเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง ให้คุณพ่อเพิ่นนำทาง ค่อยสิบ่หลงค่ะ พี่น้อง ขึ้นเต็มร้อยบ่ไลฟ์สดได้บ่
อืม
เบิ่งคืนโทรศัพท์ดู
สี่สี่อยู่ด้วย
บ่ โอ้
เฮ็ดเนาะขึ้น
ค่ะเดี๋ยวนะคะคุณพ่อต้อง
ขาว
อืม
อืม เฮ็ดบ่ค่ะนี่
มันง่ายๆหลาย คือดอง ดองอยู่น้ำกันเฮ็ดนั่นก็คือว่า คันตกแรงมาคันว่าจ้างมื้อนึงเราก็บ่เข้ามาแล้วว่า
อืม
โอ
อืม
เมื่อ้ย่ำเฮ็ดออกเที่ยงคืนตีหนึ่งเรามาเลย เราก็ไปกลับปูว่าซั่น้
โอ เห็ดมีแปดมีแปดค่ะพี่น้องแปดดอก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขออนุญาตบาดคำแปดดอกพี่น้อง
เดี๋ยวเราเกิดมา
แปดดอก
เฮ็ดก็เจ็ดเจ็ดแปดน่ะ
อืม เดี๋ยวสิ วนรอบๆ ไปต่อพี่น้องไปต่อ
ไปต่อนะคะพี่น้องเนาะ
ค่ะอันนี้อยู่ มากราบปู่อือลือกะ สามเทือ แต่ว่าบ่เคยเข้ามาในนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่ได้เข้ามาใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะทั้งใน มื้อนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์หรือว่าความ เมตตาจากคุณพ่อเพิ่นพายางมาเนาะค่ะได้ความอนุเคราะห์จากคุณพ่อเพิ่น พามาชมเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเวลาแอดมินเดินทางไปทางใดก็สิได้ หูได้เห็นไปน้ำกันเนาะค่ะอยู่ไกลกะ บ่ได้เดินทางมากก็สิได้เห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขา ป่าลึกเข้าไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะนี่อยู่ดอนปูอือลือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่อือลือราชานาคราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คุณพ่อเพิ่นว่าขันเป็นย่ำกลางคืนนี่ จ้างเป็นหมื่นกับบ่มาว่าซั่นเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง บ่กล้ามา อันนี้เป็นย่ำกลางเว้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเป็นย่ำกลางเว้น แอดสิบ่ตัดต่อนะคะแอดถ่ายสดๆให้เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายสดๆให้ดูเลย ย่างบ่ทันคุณพ่อแล้วค่ะ ขาอาสิ ภาพอาสิบ่นิ่งในจักหน่อยพี่น้องค่ะลืมเอา ขากล้องฝ่าวหลาย พี่น้องเอ้ยฝ่าวหลายลืม อาวุธทำมาหากิน
แม่แล้วแม่
รู้สึกว่าสิหายใจออกปากแล้วพี่น้อง แอดสิพาไปเบิ่งนี่มันมีจุดสำคัญเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอย บุกป่าฝ่าดงเขามาป่านนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่มีจุดสำคัญโอ้โหเห็นเห็นแล้วคุณเห็นแล้ว
หมดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องเห็นแล้ว สาธุสาธุเด้อ คนลูกยาวเลยฉันเนาะเอาน้องบอลคนลูกยาวเลย ค่ะมากับทีมงานน้องบอลมานำ อืม โอ้ สาธุสาธุ อากาศให้พอกัน แต่อันนี้ก็คือ นะคะพี่น้อง แอดสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆแล้วก็เคลื่อนเอาแบบช้าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพรขอโชคขอหมานจาก ปู่อือลือเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ชัดเจนไปที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้ากับหยังอีกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ ค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องค่ะผู้หูแก้วตาทิพย์เบิ่งซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ หูแก้วตาทิพย์ดูช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะซอย คอมเมนต์มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ ครั้งแรกเนาะค่ะที่แอดได้เดินทางเขามา ค่ะแอดสิค่อยๆแพนกล้องให้เบิ่ง ค่ะยุงลายก็สิหลายในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เหมือนกับในป่าเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสิเป็นเหมือน นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องป้องปายเห็นเป็นโชคเป็นมานหรือว่าเห็นเลขตัวใดกะเม่นมาบอกแอดมินน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แอดก็เดินทางมาขอโชคขอหมานจากปู่อือลือนาคราชนะคะพี่น้องเด้อค่ะ แอดสิพาอ้อมอ้อมไป